ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากกระบี่ของเหลยเจียนถูกทำลายชายคนนั้นก็ปรากฏข้างๆเหลยเจียนซัดฝ่ามือใส่ร่างของเหลยเจียนเบาๆแสงสีทองสว่างวาบขึ้นหน้าอกของเหลียนเจียนระเบิดจนกลายเป็นหลุมโลหิตแต่โลหิตที่สาดกระจายกลับไม่โดนร่างของชายคนนั้น ชายคนนั้นกลับไปยืนข้างสตรีที่เดิมเหลยเจียนหมดสภาพในฝ่ามือเดียวรูที่ปรากฏบนหน้าอกของมันกลายเป็นอ่างโลหิงโลยสามารถมองเห็นหัวใจที่กำลังเต้นอยู่ได้อย่างชัดเจนทำให้ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆที่เห็นหวาดกลัวจนตัวสั่น เหลยเจียนเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ที่4หรืออาจจะ5แต่มันกลับเกือบถูกชายคนนั้นสังหารในฝ่ามือเดียวและสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือพลังของชายคนนั้นแม้มันจะทะลวงหน้าอกของเหลยเจียนได้แต่หัวใจของมันกลับไม่ถูกทำลาย บุรุษและสตรีคู่นั้นน่าจะเป็นบุตรของชายวัยกลางคนทั้งคู่เกิดมาในเผ่าสิงโตนักพรตตอนนี้ทั้งสองน่าจะเป็นสัตว์นักพรตน้อยหลงเสวียอีกล่าว เขตสวรรค์แห่งนี้น่ากลัวกว่าที่เฉินเซี่ยงคิดไว้มากเขาเข้ามาที่นี่ได้ไม่นานแต่กลับได้พบสัตว์นักพรตถึง3ตัวถึงอีก2ตัวจะเป็นแค่สัตว์นักพรตน้อยก็ตามหลู่ชีเหลียนที่มั่นใจเริ่มหวาดกลัวเพราะนางสัมผัสถึงระดับพลังของทั้ง3คนเบื้องหน้าได้อย่างชัดเจน แต่ถึงอย่างนั้นนางก็ไม่อยากไปเป็นทาสของพวกมัน ตอนนี้พวกเจ้ารู้แล้วใช่ไหมว่าตนเองอ่อนแอขนาดไหน ชายวัยกลางคนยิ้มอย่างเย็นชาเลือกมาซะ ถึงเจ้าจะมาที่นี่ได้แต่ก็ยังอ่อนแอเกินไป สีหน้าของหลู่ชีเหลียนมืดมนนางกล่าวกับคนด้านหลังว่าพวกเจ้ารีบหนีไปข้าจะรับมือพวกมันเอง ท่านเจ้าวัง เสี่ยวลี่จืออุทาน ไป นางกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาทำให้ทุกคนเร่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เมื่อสังเกตเห็นว่าคู่ชายหนุ่มและหญิงสาวกำลังจะไล่ตามคนที่หลบหนีไปจู่ๆหญ้าสีทองจำนวนมากก็พันรอบขาของทั้งสองไว้จนทำให้ขยับเคลื่อนไหวไม่ได้ ร่างกายของหลู่ชีเหลียนสั่นเทาหมอกสีทองแผ่ออกมาจากร่างผมปลิวพลิ้วไสว ขณะที่คู่ชายหญิงที่ถูกพันธนาการกำลังหลุดจะพันธนาการของนางจู่ๆก็มีหญ้าผุดขึ้นมาจากดินดึงร่างของทั้งสองจมลงไปจนเหลือแต่ศีรษะ เจ้าแข็งแกร่งมาก สีหน้าชายวัยกลางคนแปรเปลี่ยนเย็นชามันโบกมือส่งแสงสีทองสายหนึ่งพุ่งตรงไปยังผู้ที่กำลังหลบหนี นางกล่าวอย่างเย็นชาถึงข้าจะเอาชนะท่านไม่ได้แต่ข้าจะขวางท่านให้ได้ ดวงตาของนางแดงฉานผมพลิ้วไสวไปตามแรงลมนางพับแขนเสื้อขึ้นพร้อมกับปรากฏต้นไม้ผุดขึ้นมาจากพื้นดินก่อตัวเป็นกำแพงป้องกันการจู่โจมของชายวัยกลางคน นางแข็งแกร่งมาก เฉินเซี่ยงประหลาดใจคาดไม่ถึงว่านางจะแข็งแกร่งขนาดนี้มิน่านางถึงดูถูกข้านักหนา ใช่ บางทีนางอาจจะทรงพลังกว่าจักรพรรดิเพลิงก็ได้มีหน้าเวลาที่เปิดประตูมิติมาเขตสวรรค์ นางถึงใส่พลังเข้าไปไม่น้อยหลงเสวียอีคาดไม่ถึงว่านางคนเดียวจะรั้งสิงโตทั้งสามตัวนี้ไว้ได้ ถึงสิงโตพวกนี้จะเป็นสัตว์นักพรตแต่ก็อยู่คนระดับกับเทพยักษ์ขาว ว่าแต่นางข้ามผ่านขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ที่9หรือยัง เฉินเซี่ยงหวาดกลัว อาจข้ามผ่านไปแล้วแต่ดูเหมือนนางกดดันไม่น้อยทีเดียวเวลาเผชิญหน้ากับสิงโตเท่านั้นหลงเสวียอีกล่าวไปกันเถอะถ้าอยู่ที่นี่เดี๋ยวเจ้าจะตายเอาการต่อสู้ที่รุนแรงแบบนี้ยิ่งอยู่ให้ห่างยิ่งดี เฉินเซี่ยงออกมาจากโพรงต้นไม้จากนั้นรีบหนีไปจากบริเวณนั้นอย่างรวดเร็วยามนี้คู่ชายหญิงที่ถูกหลู่ชีเหลียนพันธนาการได้หลุดจากพันธนาการและออกล่าคนที่หลบหนีแล้ว เฉินเซี่ยงเดาว่าทั้งหมดหนีไปยังข่ายพลังเคลื่อนย้ายเพราะนั่นคือที่เดียวที่ปลอดภัยที่สุดเฉินเซี่ยงเข้าใจแล้วว่าเหตุใดตรงแท่นข่ายพลังที่เขามานั้นถึงได้มีการป้องกันที่แข็งแกร่งมากนั่นก็เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์อสูรในเขตสวรรค์ไปยังแดนสวรรค์ทั้ง9ได้ จับพวกมันมาเป็นเราจะใช้ประโยชน์จากพวกมัน สตรีชุดกระโปรงทองตะโกนขึ้น เฉินเซี่ยงแอบตามคู่ชายหญิงนั่นไปเพราะเขาอยากรู้ว่าพวกมันจะทำอะไร ไม่นานนักเสียงการต่อสู้ที่รุนแรงได้ดังขึ้นหลู่ฉีเหลียนและชายชราวัยกลางคนได้เริ่มสู้กันถึงเฉินเซี่ยงจะขัดแย้งกับนางแต่เขาก็ไม่อยากให้นางเป็นอะไรไป เพราะนางคืออาจารย์ของมู่เชียนเซียงทั้งยังเป็นบุตรสาวของท่านยายหลู่ด้วย ด้านหน้าของเฉินเซี่ยงก็มีเสียงการต่อสู้ที่รุนแรงเช่นเดียวกันเพราะคู่ชายหญิงนั้นนอกจากจะตามล่าแล้วพวกมันยังจู่โจมใส่ผู้ที่หลบหนีอย่างรุนแรง มีคนตาย หลงเสวียอีที่ออกสำรวจไปเบื้องหน้าด้วยจิตวิญญาณเทพกล่าวตายพร้อมกันหลายคนด้วย คู่ชายหญิงที่ไล่ตามไปเป็นถึงสัตว์นักพรตน้อยพวกมันย่อมแข็งแกร่งแต่กลุ่มคนที่หลบหนีก็ตอบโต้ราชาหงส์เพลิงคืนร่างจริงเข้าต่อสู้กับชายคนนั้นส่วนคู่สามีภรรยาเทพสายฟ้าบาดเจ็บไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งแต่หลังจากรับการจู่โจมสองกระบวนท่าเจิ้งหลงก็บาดเจ็บตามไป ปราณที่รุนแรงพัดผ่านมาเฉินเซี่ยงที่อยู่ในร่างกระรอกน้อยถูกปราณซัดจนปลิวเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นยามนี้เขารู้สึกราวกับเป็นเรือลำน้อยลอยอยู่ในมหาสมุทรที่เชี่ยวกราก ไม่นานนักเหตุการณ์ก็สงบสิงโตนักพรตน้อยทั้งสองตัวนั้นทรงพลังมาก มีหลายคนถูกจับตัว แต่ราชาหงส์เพลิงและองค์หญิงหงส์เพลิงหนีไปได้ ส่วนคู่สามีภรรยานั่นก็หนีไปได้เหมือนกัน หลงเสวียอีกล่าวนางเฝ้ามองเหตุการณ์ด้วยจิตวิญญาณเทพ เฮ้อ เฉินเซี่ยงถอนหายใจแล้วกล่าวถามแล้วเสี่ยวลีจือล่ะ นางบาดเจ็บสาหัสและถูกจับตัว หลงเสวียอีกล่าวคนของวังร้อยบุปผามีแค่นางคนเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิตคนอื่นๆตายหมดถูกสตรีคนนั้นสังหาร เฉินเซี่ยงถอนหายใจ เสี่ยวลี่จือถูกชายคนนั้นจับตัวไปหากนางถูกสตรีคนนั้นจับตัวไป นางคงตายไปแล้วหลงเสวียอีกล่าวข้าว่าเหล่าสตรีของวังร้อยบุปผาคงขัดขืนอีกอย่างพวกนางก็งดงามมากจนสตรีนางนั้นอิจฉา เฉินเซี่ยงกล่าวข้าจะไปช่วยเสี่ยวลี่จือจากพวกมันถึงนางจะเย่อหยิ่งแต่นางก็เป็นคนดี แต่เจ้าต้องเข้าไปถึงรังของพวกมันเลยนะหลงเสวียอีกล่าวแต่ก็เอาเธอบางทีในรังของพวกมันอาจมีสมบัติถ้าเจ้าระมัดระวังหน่อยเจ้าน่าจะแอบขโมยเอามาได้ เฉินเซี่ยงหนีห่างจากป่าแห่งนั้นมาไกลมากแต่ภายในป่ายังคงมีเสียงการต่อสู้ดังมาหมายความว่าหลู่ฉีเหลียนและชายวัยกลางคนยังสู้กับไม่จบ หลงเสวียอีแอบตามสัตว์นักพรตน้อยทั้งสองไปด้วยจิตวิญญาณเทพเฉินเซี่ยงก็ไปตามทิศทางที่นางบอกเขตสวรรค์แห่งนี้น่าสะพรึงกลัวมากกระทั่งเทพผู้สร้างยังหวาดกลัว เฉินเซี่ยงแอบตามสิงโตนักพรตน้อยทั้งสองตัวไปเมื่อไปถึงหุบเขาแห่งหนึ่งเขาก็เห็นสิงโตจำนวนมาก เมื่อสิงโตเหล่านั้นเห็นสิงโตนักพรตน้อยทั้งสองตัวกลับมาพวกมันก็โค้งตัวลงเป็นเชิงเคารพ เสี่ยวลี่จือและคนจำนวนหนึ่งถูกจับมาทั้งหมดถูกรัดด้วยเส้นเชือกบางอย่างที่ทั้งแน่นเหนียวจนยากจะทำลายนอกจากนี้หากผู้ใดที่พยายามจะทำลายเชือกพวกมันจะเปล่งแสงทำให้สิงโตมองเห็นสุดท้ายคนผู้นั้นก็จะถูกสังหารตาย ยามนี้เสี่ยวลี่จือและคนที่ถูกจับมาเหลือด้วยกัน9คนร่างกายมีบาดแผลดูบาดเจ็บหนักไม่น้อย ที่นั่นเป็นรังของพวกมันเหรอ เฉินเซี่ยงแปลงร่างเป็นนกเกาะอยู่บนต้นไม้แห่งหนึ่งและมองสำรวจรอบๆอย่างละเอียด หลายครั้งที่เฉินเซี่ยงเห็นสิงโตแปลงร่างเป็นมนุษย์แต่พวกมันยังได้ร่างมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์มีอยู่หลายส่วนที่เป็นสัตว์เช่นมีผมสีทองร่างกายกำยำมีหางหรือที่แขนหน้าอกมีเกราะสีทองประดับอยู่ สิงโตที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้นั้นล้วนทรงพลังอย่างน้อยๆพวกมันก็อยู่ในขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ยามนี้คู่สิงโตนักพรตน้อยได้ส่งเสี่ยวลี่จือและคนอื่นๆที่จับมาได้ให้สิงโตตัวอื่นๆนำเข้าไปยังถ้ำสองฟากฝั่งของหุบเขามีถ้ำอยู่มากมายหุบเขาแห่งนี้น่าจะเป็นที่อยู่ของสิงโตเหล่านี้เฉินเซี่ยงเห็นแม่น้ำอยู่หลายสายที่พวกมันใช้ดื่มกินนอกจากนี้ยังเห็นสิงโตน้อยอยู่หลายตัว ขณะที่เฉินเซี่ยงกำลังจะเข้าไปช่วยเสี่ยวลี่จือแสงสีทองกลับว่าผ่านท้องฟ้าก่อนที่ชายชราวัยกลางคนผู้นั้นจะปรากฏตัว พระบิดา สิงโตนักพรตน้อยทั้งสองตัวกล่าวขึ้นพร้อมกัน ชายวัยกลางคนกลับมาจากการต่อสู้ที่รุนแรงและมันยังนำหลู่ชีเหลียนกลับมาด้วย ทั่วร่างของหลู่ชีเหลียนเต็มไปด้วยบาดแผลชายวัยกลางคนโยนนางลงพื้นมันจ้องมองนางและยิ้มพลางกล่าวเย้ยหยันมนุษย์ช่างอ่อนแอหากไม่เพราะที่นี่ถูกจำกัดไว้โลกทั้งใบคงเป็นของพวกเรา เฉินเซี่ยงมองหลู่ชีเหลียนที่ทั่วร่างเต็มไปด้วยบาดแผลพลางถอนหายใจนางพ่ายแพ้อย่างน่าอนาถ การที่นางต้องเผชิญหน้ากับสิงโตนักพรตในระดับจักรพรรดิของกลุ่มนางย่อมพ่ายแพ้เป็นเรื่องธรรมดา จับมาได้กี่คน ชายวัยกลางคนกล่าว 9 ท่านพี่สังหารไปหลายคนเจ้าชายสิงโตกล่าวอย่างขุ่นเคือง ฮึมหากไม่สังหารมนุษย์สตรีเกิดพวกมันยั่วยวนเผ่าเราให้ลุ่มหลงคงได้เกิดหายนะขึ้นองค์หญิงสิงโตกล่าวด้วยโทสะเพราะน้องชายของนางกำลังตำหนินาง ชายวัยกลางคนกล่าวเอาล่ะ เอานางไปขังไว้แล้วรักษา9คนที่จับมาได้ พระบิดาทำไมเราต้องใช้งานพวกมนุษย์อ่อนแอพวกนี้ด้วย องค์หญิงสิงโตกล่าวถาม ถึงพวกมันจะอ่อนแอแต่พวกมันมีสมองข่ายพลังลึกลับพวกนี้เราใช้เวลาหลายปีทำความเข้าใจแต่กลับยากจะเข้าใจผิดกับมนุษย์ที่เป็นผู้สร้างสรรค์ข่ายพลังขึ้นมาหากเก็บพวกมันไว้จะเป็นประโยชน์กับพวกเรามากกว่า แต่ก่อนหน้านั้นให้ตรวจสอบพวกมันว่าผู้ใดมีความรู้เรื่องข่ายพลังหากใครไม่มีก็ฆ่าทิ้งซะ จัดคนไปทดสอบพวกมัน เมื่อได้ยินคำกล่าวเฉินเซี่ยงไม่กังวลนักเพราะอย่างน้อยหลู่ฉีเหลียนก็ยังไม่ถูกสังหารง่ายๆเพราะนางถือเป็นผู้เชี่ยวชาญข่ายพลังคนหนึ่งผิดกับเสี่ยวลี่จือที่ไม่มีความรู้ ข้าจะส่งคนไปทดสอบพวกมันเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ต้องรักษาพวกมันจะฆ่าทิ้งหรือกินเป็นอาหารเลยก็ได้องค์หญิงสิงโตกล่าวอย่างชั่วร้ายพลางหันมองหลู่ชีเหลียนหากชายวัยกลางคนไม่อยู่ที่นี่ป่านนี้นางคงสังหารหลู่ชีเหลียนไปแล้ว ชายวัยกลางคนพยักหน้าพวกมันต้องรู้เรื่องข่ายพลังมากพอ แต่ตอนนี้พวกมันยังบาดเจ็บอยู่อย่างน้อยๆก็รอให้พวกมันหายก่อนเจ้าค่อยเริ่มทดสอบพวกมันหลู่ชีเหลียนถูกขังไว้ในถ้ำแห่งหนึ่งเจ้าชายสิงโตมองนางมันเลียปากและยิ้มอย่างชั่วร้ายไม่รู้ว่าเล่นสนุกกับมนุษย์จะเป็นยังไง ข้าละอยากลองจริงๆองค์หญิงสิงโตแค่นเสียงก่อนจะเข้าไปถ้ำแห่งหนึ่ง เฉินเซี่ยงอยากไปช่วยนางเสียตั้งแต่ตอนนี้แต่เขาต้องคิดหาทางก่อนเพราะถึงชายวัยกลางคนจะจากไปแต่สิงโตตัวอื่นๆก็ทรงพลังมากหากพวกมันพบตัวเขาคงแย่เขาจึงจะรอดูสถานการณ์ไปก่อน เจ้าไปหาที่เก็บสมบัติของพวกมันพวกมันน่าจะไม่มีอุปกรณ์เก็บของและสิ่งของที่พวกมันได้มาน่าจะอยู่ใกล้ๆกันเฉินเซี่ยงกล่าวระวังตัวด้วย ข้ารู้พวกมันเป็นสัตว์นักพรตต้องมีของกินอร่อยๆแน่ฮ่าฮ่า หลงเสวียอีกล่าวอย่างตื่นเต้นจากนั้นใช้เคลื่อนคล้อยก้าวสวรรค์เพื่อออกล่าสมบัติ เฉินเซี่ยงซ่อนตัวอยู่ในถ้ำห่างจากหุบเขาเขาใช้น้ำสรรสร้างจำนวนมากที่สะสมไว้เพื่อสร้างดอกกล่อมเทพจากนั้นสกัดกลั่นพวกมันเป็นผงกล่อมเทพยามนี้เขายังสู้สิงโตนักพรตเหล่านี้ไม่ได้แต่หากใช้พิษบางทีมันอาจช่วยตัวเขายามคับขันแต่หากจะให้สังหารพวกมันต้องใช้พิษจำนวนมหาศาล ข้าเจอแล้วอยู่ลึกลงไปใต้ดินในนั้นน่าจะมีสมบัติแต่มีม่านพลังบางอย่างคุ้มกันไว้ข้าทะลวงเข้าไปไม่ได้หลงเสวียอีกล่าว เป็นข่ายพลังหรืออะไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามยามนี้เป็นยามดึกสงัดการที่หลงเสวียอีไปสืบข่าวและได้กลับมาไม่มากนักแสดงว่าที่นั่นต้องมีการคุ้มกันเป็นอย่างดี ไม่รู้ หลงเสวียอีกล่าวแต่เราไปที่นั่นได้ไม่ยากเพราะถึงพวกมันจะแข็งแกร่งแต่อ่อนด้วยเรื่องข่ายพลังมาก สิ่งที่เผ่าสิงโตนักพรตต้องการคือให้ช่วยเรื่องข่ายพลังเพราะพวกมันรู้ดีว่าข่ายพลังเป็นเรื่องสำคัญ แย่แล้วพวกมันเริ่มลงมือกันแล้ว หลงเสวียอีตะโกนขึ้น ลงมืออะไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามทันที ไม่รู้ว่าพวกมันรักษาคนเจ็บยังไงแต่ตอนนี้เสี่ยวลี่จือหายแล้ว และพวกมันก็เริ่มทดสอบเรื่องข่ายพลังคนอื่นๆที่ถูกจับมาถูกสังหารไปหลายคนแล้วบางคนถูกเอาไปเป็นอาหารให้พวกมันหลงเสวียอีกล่าว เมื่อได้ฟังเฉินเซี่ยงบอกให้หลงเสวียอีเฝ้าจับตาเสี่ยวลี่จือและอย่าให้นางตายตอนนี้เขาหยุดสกัดกลั่นพิษและเร่งมุ่งหน้าไปยังหุบเขาเขากำลังซ่อนตัวอยู่บนภูเขาแห่งหนึ่งใกล้ๆหุบเขาเพื่อรอให้หลงเสวียอีแจ้งข่าว เสี่ยวลี่จือมีความรู้เรื่องข่ายพลัง นางผ่านการทดสอบ หลงเสวียอีกล่าวในบรรดา9คนที่ถูกจับตัวมาเสี่ยวลี่จือรอดคนเดียว ในเผ่าสิงโตนักพรตมีสิงโตอาวุโสที่เชี่ยวชาญเรื่องข่ายพลังอยู่หลายตัว กลุ่มของจักรพรรดินีบุภาเป็นกลุ่มที่ทรงพลังที่สุดถึงดูผิวเผินว่าจะปลอดภัยแต่จักรพรรดินีและเสี่ยวลี่จือก็ถูกจับตัวหากเฉินเซี่ยงไม่เห็นด้วยตาของตนเองเขาคงไม่เชื่อ แล้วหลู่ชีเหลียนล่ะ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม นางยังรักษาตัวอยู่ตอนนี้นางหมดสติอีกหลายวันกว่าจะตื่นส่วนเสี่ยวลี่จือฟื้นฟูเต็มที่แล้ว เจ้าจะทำยังไงต่อ ถ้าจะช่วยพวกนางและชิงสมบัติไปด้วยไม่ใช่เรื่องง่ายหลงเสวียอีกล่าวถาม
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ